So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยสามสิบแปด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยสามสิบแปด วันนี้ก็คือไบรท์วินควงคู่ดูคอนเสิร์ตก่อนที่คนพี่จะบินไปงานแฟชั่นโชว์ที่ลอนดอนอย่างแฮปปี้เลยล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปดูแฟชั่นสนามบินของน้องไบรท์ในวันเดินทางไปงานแฟชั่นโชว์ที่ลอนดอนกัน วันนี้พี่ชมจะขอนำภาพความฟินที่เกิดขึ้นก่อนวันที่น้องจะเดินทางมาฝากทุกคนกันสักหน่อยนะคะ คือเมื่อวานช่วงกลางวันก่อนที่น้องไบรท์จะเดินทางแม่อีทก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือในคลิปเหมือนน้องทั้งคู่จะอยู่ในงานคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ยงั้นแสดงว่าวันนั้นที่เขามีถ่ายงานด้วยกัน พอถ่ายงานเสร็จน้องทั้งคู่และทีมงานก็พากันไปดูคอนเสิร์ตนะสิคะคุณขาโอ้ยดูชิลดูมีความสุขทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ ตายตายตายนี่มัน feel วัดไทยดูคอนเสิร์ตด้วยกันชัดๆ คือมีคนในคอนเสิร์ตเขาถ่ายคลิปน้องทั้งคู่มาลงด้วยนะคะทุกคน ในคลิปเหมือนน้องทั้งคู่จะดื่มเครื่องดื่มในแก้วเดียวกันด้วยค่ะคุณขา เพราะตอนแรกแก้วที่ไบรท์ดื่มมีแค่แก้วเดียว แต่ไปไปมาๆก็มีแก้วมาซ้อนกันอยู่ในมือถึงสองใบ งั้นก็แสดงว่าแก้วหนึ่งดื่มหมดแล้วก็เลยเอามาซ้อนกันกับแก้วของเจ้าคนน้องแล้วก็ดื่มมันด้วยกันซะเลยอะไรงี้ตายตายตายนี่มัน feel คู่รักมาชิลด้วยกันชัดๆค่ะว่าไหมคะทุกคน ค่ะในระหว่างที่ดูคอนอยู่น้องทั้งคู่ก็มีร้องเพลงตามศิลปินไปด้วยนะคะ แล้วคนพี่ก็คือหันมากระซิบกระซาบกับคนน้องบ่อยมาก และเหมือนน้องไบรท์กับศิลปินวงนี้เขาจะเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะคะทุกคน คือเหมือนน้องไบรท์ไปดูคอนโดยที่ไม่ได้บอกเขาไว้ก่อน คือพอเขาเห็นน้องเขาก็ตกใจแล้วก็พูดทักทายและบอกว่ามึงมาแบบเนียนมาก คือเขาใช้คำพูดที่ดูสนิทสนมกับน้องมากขนาดนี้ แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ค่ะ และวันนี้ถึงแม้จะมีคนอื่นไปดูคอนด้วยแต่แม่อีทผู้เป็นหัวเรือใหญ่ของคลิปคู่ แม่ก็คือถ่ายแต่คลิปของลูกทั้งสองของแม่มาลงที่สตอรี่ ไอ จี ค่ะ คุณค่ะ แม่ไม่ถ่ายคนอื่นเลยจ้า เหมือนแม่จะบอกอะไรพวกเราเป็นในๆหรือเปล่านะ อืม ไบรท์วินก็คือไบรท์วินแหละค่ะ จะมีคนห้อมล้อมมากมายแค่ไหนพวกเขาก็ยังสร้างโลกส่วนตัวกันสองคนอยู่ดี โอ้ย คืนนี้สุดท้ายก่อนคนพี่บินไปลอนดอน พี่แกเลือกที่จะมาปลดปล่อยและมาสนุกมาชิลกับน้องชายคนสนิท แล้วคนน้องที่ชอบไปตี้แบบ อี ดี เอ็ม ตืดๆ แต่วันนี้กลับยอมมาฟังเพลงวงอินดี้สไตล์ที่พี่ชายคนสนิทชอบ เนี่ย เห็นไหมคะ ว่าพวกเขาซึมซับความชอบต่างๆของกันและกันไปมากมายแค่ไหน จนเหมือนมีคนอยู่ในตัวของพวกเขาไปแล้วค่ะตอนนี้ คือไม่ว่าพวกเขาจะคบกันในสถานะไหนก็ตาม แต่ความรักที่พวกเขามีให้กันมันมีอยู่จริงและมีตลอดมาค่ะทุกคน ถ้าการที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันแค่ไม่กี่ครั้งแล้วจะมาเรียกว่าแฟนเนี่ย ไบรท์วินก็คงเป็นมากกว่าแฟนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะเขาไปไหนมาไหนด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียว แล้วเขาก็ใส่เสื้อผ้าแอ c เซสซอรี่ด้วยกันตลอด แถมไปช้อปปิ้งก็ถือของให้กัน ไปนอนค้างที่คอนโดของกันและกันมาแล้วด้วย ให้ของขวัญราคาแพงครึ่งแสนต่อกัน บุกเซอร์ไพรส์วันเกิดกันถึงคอนโดถึงโรงพยาบาลมาแล้วอีกต่างหาก แถมรู้ใจกันว่าอีกฝ่ายชอบกินอะไรแบบไหน รู้ว่าอีกฝ่ายนอนยังไงนอนหงายหรือนอนตะแคง แล้วนอนกัดฟันไหม แล้วเขาก็ห่วงกันจนต้องคอยระวังหลังให้เวลาอีกฝ่ายเดิน แล้วญาติผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านก็แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่ารักอีกฝ่ายเหมือนลูกชายของตัวเองจริงๆ และสนับสนุนทุกอย่างที่ลูกทั้งสองทำ เนี่ยลองคิดดูสิคะ สิ่งที่พวกเขาทำให้กันและมีร่วมกันตลอดมามันมากกว่าคำว่าแฟนไหม ถ้าถึงขนาดนี้แล้วไม่ใช่แฟนเนี่ย พี่ชมขอเรียกมันว่าความสัมพันธ์ที่โคตรพิเศษแล้วกันนะคะทุกคน และพี่ชมเองก็อยากจะมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ในชีวิตเหมือนกันค่ะ ถึงจะไม่ได้ใช้คำว่าแฟน แต่ถ้ามันจะโคตรพิเศษขนาดนี้พี่ชมว่ามันดีกว่าคำว่าแฟนเป็นไหนๆเลยนะคะ เพราะแฟนกันจะเลิกกันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นมิตรภาพที่พิเศษแบบนี้ พี่ชมว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ เห็นด้วยไหมคะทุกคนค่ะทุกคนหลังจากที่น้องทั้งคู่ได้ไปดูคอนเสิร์ตชิลๆด้วยกันในคืนก่อนวันที่คนพี่จะเดินทางแล้วนั้น การไปดูคอนด้วยกันคราวนี้คงทำให้คนพี่มีความสุขมากจริงๆแหละค่ะ เพราะวันนี้ตอนที่น้องไบรท์เดินทางมาถึงสนามบินน้องดูอารมณ์ดีมาก แถมยังหล่อมากๆอีกด้วย ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปที่แฟนคลับทุกๆคนได้นำมาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความหล่อความน่ารักของน้องร่วมกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะค่ะ วันนี้น้องยิ้มแย้มแจ่มใสและทักทายแฟนคลับแทบจะทุกทางกันเลยทีเดียว แถมแจกหัวใจและชนกำปั้นกับแฟนคลับแบบรัวๆกันเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้แฟชั่นสนามบินของ บี เอ สุดหล่อก็คือปังมาก น้องแต่งตัวได้เท่สุดๆ น้องไบรท์ในชุด All Black The Best จริงๆค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นอกจากน้องจะพาทีมช่างแต่งหน้าทำผมไปด้วยแล้ว น้องยังพาตากล้องไปอีกด้วยค่ะทุกคน น้องบอกว่าจะได้ให้ตากล้องไปถ่ายภาพให้น้องที่โน่น เพื่อจะได้นำภาพสวยๆมาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะค่ะ ส่วนวันนี้น้องจะน่ารักกับแฟนคลับมากขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยน่ารักใส่ใจแฟนคลับไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ ค่ะ พอน้องลาแฟนคลับแล้วก่อนขึ้นเครื่องเหมือนน้องกับพี่บอยได้ถ่ายรูปเซลฟี่ส่งไปให้กับแม่นมอีทด้วยนะคะทุกคน เพราะเห็นแม่อีทอัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี แล้วก็ใส่แคปชั่นว่าเฉิดฉาย in London แล้วแท็กน้องไบรท์และพี่บอยด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักจริงๆ จะเดินทางแล้วยังมีถ่ายรูปมารายงานแม่นมอีทอีกด้วยว่าจะขึ้นเครื่องแล้ว ค่ะ พี่ชมชอบทีมนี้ก็ตรงนี้แหละค่ะทุกคนชอบตรงที่พวกเขาอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวจริงๆว่าไหมคะ ค่ะ แล้วน้องไบรท์เองก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน อืม หนูลูก น่ารักจริงๆ ถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับเสร็จก็รีบเอาไปอัพลงที่สตอรี่ ไอ จี ทันทีเลยนะ น่ารักไม่ไหวค่ะลูกชายฉันเนี่ยค่ะ นอกจากน้องจะอัพคลิปเซลฟี่กับแฟนคลับลงที่สตอรี่ ไอ จี แล้ว น้องยังได้โพสต์ทวิตเพื่อขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ โอ้ย คือศิลปินก็น่ารักและใส่ใจแฟนคลับ ส่วนแฟนคลับก็รักและ support ศิลปินของตัวเองสุดๆไปเลย นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ได้เห็นภาพแบบนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและยิ้มได้ทุกครั้งเลยจริงๆ มันเป็นความรักจากคนมากมายที่ต่างมอบให้กับคนคนเดียวกัน มันเป็นความรักที่พร้อมจะมอบให้แบบไม่ต้องร้องขอ มันเป็นความรักที่แค่ได้เห็นเขายิ้มเราก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคนเนาะค่ะ พอขึ้นเครื่องไปแล้วทั้งพี่บอยทั้งน้องไบรท์ก็ยังได้อัพรูปอัพคลิปลงที่สตอรี่ ไอ จี รายงานตลอดเลยล่ะค่ะ โอ้ยดูท่าทางงานนี้คงจะตื่นเต้นทั้งศิลปินและผู้จัดการเลยล่ะค่ะทุกคน หนูลูก ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปเฉิดฉายเปล่งประกายที่นู่นให้เต็มที่เลยนะ ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่หนูมีแต่ความสุข เป็นทริปที่ประทับใจและน่าจดจำสำหรับหนูเลยนะครับคนเก่ง ค่ะ ส่วนเจ้าคนน้องก็ได้รับกระเช้าดอกไม้จากทางเบอร์เบอรี่และได้รับการ์ดเชิญ เพื่อให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าร่วมชมไลฟ์แฟชั่นโชว์ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษในวันที่ ยี่สิบหก นี้ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยถึงแม้หนูจะไม่ได้ไปกับคนพี่ด้วย แต่ก็ค่อยรอดูความหล่อของพี่เขาในงานผ่านไลฟ์เอาก็ได้นะลูกเนาะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำภาพความฟินของคนที่ไปชิลๆที่คอนเสิร์ตร่วมกัน และนำภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจ และนำแฟชั่นสนามบินของ บี เอ สุดหล่อมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีโมเมนต์อะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ